แม่ไม่ได้ซื้ออาหารมาให้กินลูก โอ้ย อาชิตน นี่ นี่สวนสัตว์ โอ้ เห็นไหม มีข้าวพร้อม โอ้ มีหลายตัวนะเนี่ย นี่ อันนี้ก็มี นี่ก็มี ต๊ะเอ๋ ต๊ะเอ๋ อยู่นำกัน ตัวนี้ก็อยู่ผู้เดียว ต๊ะเอ๋ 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 มานี่ มานี่ คุ้นคนจังเลยเนี่ย คุ้นคนจังเลย อยู่ในกรงตัวหนึ่ง วัดสระประสานสุขหรือวัดหลวงปู่มีนะคะ สวยงามเหมือนเดิมจ้ะ นี่เป็นเฮ็ดสร้างเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ เป็นโบสถ์กลางน้ำจ้ะ เป็นรูปเรือ เป็นรูปเรือ มีทางเดินก็ไปเป็นพญานาคไป โดดเด่นเป็นสง่า กลางลำน้ำ เพิ่นสร้างสมัยหลวงปู่เพิ่นมีชีวิตอยู่ล่ะจ้ะ ยังบ่ได้มรณภาพ เพิ่นดังเด้อจ้ะ วัดนี่ วัดสระประสานสุข วัดที่สมเด็จพระพันปีทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ สมัยก่อนท่านจะมาบ่อยๆ วัดนี้จ้ะ หลวงปู่มี สมัยที่หลวงปู่มีบุญมียังไม่ได้มรณภาพ ก็จะสร้างสิ่งต่างๆ ไว้ สาธุชนก็ศรัทธามาร่วมทำบุญกันเยอะแยะ จึงได้มาเป็นนี่จ้ะ ดูความอลังการ เหมือนเราลงมาเรือลำใหญ่ ความคิดของหลวงปู่กว้างไกล นี่จ้ะ เราจะพาเข้าไปกราบกัน โบสถ์อุโบสถวัด โอ้ย นกกะหลายจ้ะพี่น้อง ทั้งนกทั้งคุณเลยดอก นอนเรียงรายอยู่ ก็ไม่ค่อยได้บูรณะอะจ้ะ เพราะว่า ค่ะ หาคนบริจาคบ่ค่อยมีเลยจ้ะ ทุกวันนี้การทำมาหากินก็ฝืดเคือง โอ้ย คุณนก เจ้าสิให้ข้อยขึ้นทางใด พากันนอนขวางบันไดไว้อยู่ฮะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมลูก โอ้ย ขึ้นได้ไหม เอาไปสิบ่มีแต่ขี้นกบ่จ้ะ นี่จ้ะ ภายในอุโบสถ พาเข้าไปชม เข้ามาก็จะเป็นพระพุทธรูป ก็มาไหว้พระ พระทำบุญกันนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน
ทางออกมาทางด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะคะ ก็จะเป็นด้านหัวเรือที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ เราก็นึกว่าหัว ไม่ใช่นะคะ ด้านนี้คือด้านหัวเรือ จะเป็นรูปปั้นพญานาคห้าเศียรค่ะ หรือที่วิหารแห่งนี้ก็จะเรียกว่าวิหารธรรมนาคราชค่ะ เราก็จะพามาชมบรรยากาศ ไม่ได้ไปลงไปถ่ายด้านข้างหน้าโน่นค่ะ เดินไม่ถึงสักที มาทีไรไม่ได้ไปถ่ายฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าต้องอ้อมไปถ่ายด้านหน้าตัวเรือ ต้องเดินอ้อมสระน้ำไปนู่นค่ะ กว้างนะคะ กว้างใหญ่ เรือนี้ก็กว้างใหญ่มาก ทำเป็นโบสถ์นี่ค่ะ สวยมาก รูปพญานาคห้าเศียร ก็จะมองกลับหลังไปเห็นวิหารเป็นตระหง่านเหมือนตั้งอยู่บนเรือเลยจ้ะ เนี่ย สวยงามมากๆ ถ้าท่านใดสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่วัดสระประสานสุข อำเภอเมือง ตำบลไร่น้อย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นวัดของหลวงปู่บุญมี ท่านได้มรณภาพไปแล้วดังที่เรียนให้ทราบข้างต้นนะคะ แต่ว่าสาธุชนก็ยังมาสักการะบูชาเป็นประจำจ้ะ